เรียกว่าเป็นข่าวดีของทุกคนในครอบครัวเลยทีเดียว ปิ่น เก็จมณีประกาศข่าวดีสุดปลื้มใจเจ ก็มาคอมเมนต์ด้วย ปิ่น เก็จมณีโพสต์ภาพลูกชายคนกลางเจ้าขุนจักรพรรดิสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่อังกฤษแล้ว Regent's University London แคปภาพลูกชายกับใบปริญญาข้อความถึงแม่ว่าเจ้าตัวทำได้แล้ว พร้อมแคปชั่นจากแม่เป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับแม่มากด้วยว่า This mean much to me I wish I were there darling you the best JK ก่อนหน้านั้นแม่ปิ่นได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมแคปชั่นสุดภูมิใจในตัวลูกชายว่า I am so proud 2 BU มัมม่าขอขอบคุณเป็นตัวแทนที่ขุนตัวแสบนะครับ จบจนได้ ด้านเจ้าขุนก็มาส่งหัวใจให้แม่ ขณะที่เจ เจตรินก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า so proud of him ท่ามกลางคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันจำนวนมาก ปิ่นยังได้โพสต์คลิปลูกชายสุดตื่นเต้นดีใจในวันสำเร็จการศึกษา พร้อมแคปชั่นที่สุดของความรู้สึกดีใจภูมิใจไปกับลูกชายว่า ตื่นเต้นแหละรู้ โคตรรักดีใจ คิดถึงสุดๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม proud mommy คลิป ด้านเจก็เข้ามาบอกด้วยว่า ภูมิใจจุง รวมทั้งป้าแจน ของเจ้าขุนก็ส่งหัวใจเข้ามารัวๆเช่นกัน